ช่วยเหลือตัวเอง โอ้ช่วยเหลือตัวเอง
อันนี้อันนี้กะจะมันมันได้เย็นเลยเนาะ
แซ่บๆได้ หวานบ้านสิ โอ้ย น้องยัง น้องไม่ไง ไอ้โต้งไม่กินไม่ใช่เหรอ เออแต่นะพี่ส้ม ไม่กิน ติ้มไขมันหุ้มหัวแน่ ไปใบเอ็มเขาสองรอบ
กินตอนกินตอน
แถวนี้ สิบยก
เล่นเล่นเหรอ
เกียนบ้าเนี่ยแต่บ้าเนี่ยไอ้โต๊ะมันว่าสิ
ครับผมตอนนี้ภารกิจของหมูเฮาก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะในเรื่องของการปลูกต้นไม้คนละหนึ่งต้นนะฮะหนองเล็มทราย เอฟ ซี นะฮะรุ่นสิบ สิบเอ็ด สิบสองปีก็จบภารกิจเรียบร้อยเรียบร้อยดีนะ
ครับ
โอเคใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะ
ครับ
ทำตามที่หัวหน้าบอกเรียบร้อยทุกขั้นตอนโอเคเยี่ยม ตอนนี้ครับเป็น เวลาที่เราต้องตามตามสัญญาครับ ครูทำตามสัญญาแล้วนะซุกี้หมูจุ่มนะครับ อ่าขอบคุณพี่ปากับพี่ ปุ๊กหน่อยครับเร็ว พี่ปุ๊กหน่อยนี่
เตานาไหน เตานา ตาภาพน้ำหมู ปลา ตาภาพเป็นอย่างนั้นไงแต่ว่าตาภาพ
อิ่มเอาไหมนะครับเด้อ
อ่าใครไม่อิ่มเบิ้ลได้นะ นี่ครับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับก็ถือว่าวันนี้ทำกิจกรรมร่วมกันครับเด็กๆนี่ มั่นใจไหมว่าต้นไม้เราจะสูง
มั่นใจครับ มั่นใจ
อะ
มั่นใจ
มั่นใจใช่ไหม ยากไหมยากไหมปลูกต้นไม้ยากไหม
ไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่
ยากไม่ยากไม่ง่ายครับ
ไม่ยากไม่ง่าย
ไม่ได้ยาก
ได้อะ
แต่ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ครูเห็นมีคนปลูกล้ำหน้าครูมาอยู่ต้นนึงเดี๋ยวครูต้องไปสืบหาก่อนว่าของใคร
ครูต้องยกธงเลย
อ่า
เตาหน้า
ดูเสื้อ
ขาด
ขาดเลยเหรอ โอ้ยเสียตังค์ซื้อใหม่อีกแล้ว
เกียมกับขาดแล้ว
ฮะ
เป้าเหมือขาด
เป้ากัน
ขาดหมดอ่ะ
ขาดหมด
มีเตียวไหม
อ่ามันยังได้ซื้อไหมเหรอ
มีเยอะ
มีเยอะเนาะอ่า โอเคเดี๋ยวเราสัมภาษณ์หัวหน้าสักแป๊บหนึ่งกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้าง ครับผมหัวหน้าครับวันนี้กิจกรรมเป็นได้บ้างครับเห็นเด็กๆปลูก
ไปได้ด้วยดีครับ
ครับ
แต่กว่าฝนจะตกใส่ร้อน
อืม
แต่ก็ยังโอเคอยู่ครับ
ครับ
แค่ปล่อยๆนักกีฬาแข็งแรงอยู่แล้วเนาะ
ครับ อืม
เออเอา
โอเคต้อง
ก็ดีครับ
อ่า
เดี๋ยวจะได้ น้องๆจะได้เป็นกำลังรักเนาะมาช่วยกันครับมาช่วยกันปลูกมาช่วยกันดูแล
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ ต้องเริ่มจากละออนครับตอนเนี้ย
ครับ
ปลูกฝังให้เขาเขา เนาะทั้งกีฬา นะครับแล้วก็ธรรมชาติไปด้วยกันได้
ครับ
โดยการนำของครูชัย
ขอบคุณครับอ่ะอ่าเด็กๆขอบคุณหัวหน้าก่อนเร็ว โอ
ขอบคุณค้รับ
อ่ะ
นี่แหละครับ ครูชัย
ครับ <laughs> นี่ละเดี๋ยวเขากินเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ ภารกิจ กินกินให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับ ตีเขตห้ามล่าเขากิจกรรมของเขาคือกินเป็นกิจกรรมสุดท้ายส่วนแห่งกิจกรรมหนึ่งสงวนไว้สำหรับคนที่เอารถถีบมานะครับเดี๋ยวครูจะปาไปเอา เกาะกลางน้ำรูปหัวใจโอเคเหรอ ใครจะไปพองยกมือ <laughs> ใครจะไปพองยกมือ ไม่ใครไปล่ะ อ่าเดี๋ยวถ้าใครจะไปไปแอลกับครูเนอะ สำหรับภารกิจวันนี้จริงๆเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับผมบาบินนะฮะนี่เป็นผู้สนับสนุนกิจกรรมของเขา ในเรื่องของการ สนับสนุนน้ำดื่มให้กับละออนนะฮะนี่ แล้วก็มีผู้พ้องหลายๆท่านเลยนะครับสนับสนุนกิจกรรมของเขา อร่อยไหมสเปน นี่ มั่นใจไหมว่าต้นไม้ของเราจะสูงกว่าเพื่อนเนี่ย
เฮ้ยสเปนลง
มั่นใจนะอ่า
สเปนลงกำ
โอเคครับผม
ก็เดี๋ยวเติมอะไรเอา
ก็ ถือว่า วันแม่วันนี้ก็เขาก็ได้ทำกิจกรรมรวมกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงทรายกันไปเรียบร้อยละก็ขอบคุณหัวหน้าวารารีไสสารที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ให้กับละออนตัวแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตถ้ามีการปลูกก็ไม่ อ่าบ่ว่าจะไปปลูกที่ไหนผมว่าละออนปลูกได้ อ่าดีอย่างแน่นอนครับแล้วก็โดยเฉพาะหนองเลงทรายของเขาก็คงจะต้องอาศัยกำลังรัก หมู่เยาวชนหมู่นี้ในอนาคตตั้งหน้าจะต้องมาช่วยกันฟื้นฟูหลังจากที่ขุดลอกหนองเลงทรายเสร็จแล้วเนี่ยมีกล่องดินเยอะแยะมากมายที่เขาต้องมาช่วยกันฟื้นฟูให้เป็นพื้นที่สีเขียวคืนธรรมชาติให้กับหนองเลงทรายของเขาตัวนะฮะ ส่วน ผลงานเดี๋ยวถ้าละออนกินเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้า ละออนบ่พังไปไหนผมอาจจะมีคลิปแถมคลิปหนึ่งให้ละออนได้ เก็บภาพเป็นที่ระลึก ว่าแต่ละคนไปปลูกไว้มุมไหนของ น้องพ่องแล้วก็ ในอนาคตเขาจะดูแลกันจะได้ก็ไปติดตามในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ